ครับวันนี้เดี๋ยวเรามารีวิวสวนกระแสกันนะครับ กระแส ดี ซี กำลังมาแรงเลยนะครับ ตัวที่วางอยู่ตรงหน้าผม สอง ตัวนี้นะครับ ก็จะเป็นรอกระดับตัวท็อปของค่ายซีเซอร์เลยนะครับ จะเป็นระบบ หน่วงแบบแม่เหล็กนะครับ จะมีอยู่ สอง ระบบนะครับ การใช้งานนะครับไม่แพ้ ดี ซี แน่นอนครับ เดี๋ยวมาดูรายละเอียดกันแรกนะครับ ก็จะเป็น ซีเซอร์ซีเรียสตัวนี้นะครับ เรียกได้ว่าเป็นรอกประจำช่องของผมเลยก็ว่าได้นะครับ ตัวนี้ทรงเหยื่อดีทรงเหยื่อพลิ้ว ตีเหยื่อที่มีขนาดน้ำหนักเบานะครับหนึ่งกรัมนะครับ ก็สามารถตีได้นะครับสำหรับเจ้าซีเรียสตัวนี้นะครับทรงเหยื่อดีมากนะครับ เป็นรอกที่คุมฟู่ได้ดี ตีเหยื่อได้ไหลนะครับสองนะครับก็จะเป็น Caesar Class Pro นะครับตัวนี้นะครับ ด้วยการออกแบบมาให้เล็กกระทัดรัดนะครับ แล้วก็วัสดุในการผลิตนะครับของได้มาตรฐานนะครับ แล้วก็ระบบคุมฟู่ระบบเบรกนะฮะหรือว่าระบบลูกปืนนะครับ ให้มาเต็มนะครับ ตัวนี้เรียกได้ว่าตีลื่นตีไหลนะครับส่งเหยื่อได้พลิ้วนะครับสำหรับเจ้า Caesar Class Pro ตัวนี้นะครับปืนนะครับ เจ้า Serious นะครับ จะให้มาเจ็ดบวกหนึ่งนะครับ ส่วนเจ้า Cast Pro นะครับ จะให้มา สิบเอ็ดบวกหนึ่งนะครับ ระบบหน่วงนะครับ ของเจ้า Serious นี่ครับก็จะเป็นระบบหน่วงแม่เหล็กแบบถ้วย เอส วี นะครับ ส่วนเจ้า Cast Pro นะครับ ก็จะเป็นระบบหน่วงแบบเป็นเม็ดหน่วงนะครับ นี่ใช้ดีทั้งคู่นะครับ ลูกปืนประคองแกน spool ซ้ายขวานะครับ ของเจ้า Cast Pro นะครับ ก็จะได้เป็นลูกปืนเซรามิกนะครับ ก็จะได้ความลื่นนะครับ ความ กันน้ำเค็มนะครับ ส่วนของเจ้าซีเรียสนะครับ ก็จะได้เป็นลูกปืน ซี เอ็น ซี นะครับ ก็จะได้ความเงียบความนิ่มนะครับ ในการส่งเหยื่อนะครับ มาว่ากันเรื่องของน้ำหนักนะครับ น้ำหนักของเจ้าซีเรียสก็จะอยู่ที่ สองร้อยสี่ กรัมนะครับ ส่วนของเจ้าแคสโปก็จะอยู่ที่ หนึ่งร้อยสี่สิบห้า กรัมนะครับ ก็ตามขนาดของ body นะฮะก็ให้ดูกันคร่าวๆไปแล้วนะครับ ไม่ว่าจะเป็นระบบหน่วงแม่เหล็กนะครับ แบบถ้วย เอส วี นะครับ ที่อยู่ในเจ้าซีเรียสนะครับ หรือว่าจะเป็นระบบหน่วงแม่เหล็กแบบเม็ดหน่วงนะครับ ที่อยู่ในเจ้าแคสโปนะครับ ก็เรียกได้ว่าใช้งานได้ ดีนะครับ ทั้งสองระบบเลยนะครับ หรือว่าจะเป็นระบบ ดี ซี นะครับ ก็ไม่ผิดนะครับ แล้วแต่ความชอบของนานานะครับ แต่ส่วนตัวผมผมชอบระบบหน่วงแบบแม่เหล็กนะครับ มากกว่านะครับ เพราะว่าผมเป็นคนชอบตีเงียบๆนะครับ แล้วก็ระบบหน่วงแม่เหล็กนะครับ ก็จะได้เปรียบ ของทางด้านการตี skipping นะครับ ได้ดีกว่าระบบ ดี ซี นะครับนะครับสำหรับนานาท่านใดมีความคิดเห็นยังไงครับ ระหว่างระบบหน่วงนะครับ แม่เหล็กกับระบบหน่วง ดี ซี นะครับ ก็คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้ครับ เป็นความคิดเป็นความชอบของแต่ละบุคคล ไม่มีผิดไม่มีถูกนะครับนานาแล้วแต่ความชอบของบุคคลนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ลากันไปเท่านี้ครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ